บัวขาวท้าทายแม็คเกรเกอร์แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับโลกชกมือเปล่าบอกเวลานี้ใครก็ได้ บัวขาวท้าทายแม็คเกรเกอร์แชมป์ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับโลกชกมือเปล่าบอกเวลานี้ใครก็ได้ ทำเอาแฟนมวยต่างฮือฮาอย่างมากเมื่อธีรวัฒน์ยิ้วยิ้ม ผู้จัดการส่วนตัวของนักมวยไทยขวัญใจมหาชนอย่างบัวขาวบัญชาเมฆออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าศึก บี เค เอฟ ซี Bare Knuckle Fighting Championship ได้ติดต่อทาบทามให้ปะทะฝีมือกับคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ ยอดนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ระดับโลกชาวไอร์แลนด์วัย สามสิบห้า ปีเจ้าของสถิติชก ยี่สิบแปด ครั้งชนะ ยี่สิบสอง น็อก สิบเก้า ซับมิชชั่น หนึ่ง โดยบัวขาวบัญชาเมฆวัย สี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งเอาชนะคะแนนแบบเป็นเอกฉันท์ในการดวลกับแสนชัยที เค แสนชัยมวยไทยยิมเพื่อนรักที่เป็นอีกหนึ่งตำนานนักมวยไทยในรายการ บี เค เอฟ ซี Thailand ห้า Legend of สยามภายใต้กติกา Bare Knuckle Fighting ชกกัน ห้ายกเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาพร้อมกันนี้ล่าสุดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เค เอฟ ซี ดอท คอม ได้ตีข่าวว่าบัวขาวเพิ่มสถิติชนะ สองถึงศูนย์ ภายใต้การชกในรายการ บี เค เอฟ ซี และกำลังเตรียมตัวสำหรับไฟที่ สาม โดยตั้งเป้าไปที่ตำนานอีกคนหนึ่ง นั่นคือคอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ซุปเปอร์สตาร์ เอ็ม เอ็ม เอ ผู้ซึ่งสร้างความตกตะลึงเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา ด้วยการปรากฏตัวในศึก บี เค เอฟ ซี สี่สิบเอ็ด ขณะที่คอนเนอร์แม็กเกรเกอร์ คอนเนอร์แม็กกริกอร์ยังรอการกลับมาคืนสังเวียนอย่างเป็นทางการ หลังจากถูกดัสตินปัวริเย่ย้ำแค้นในศึก ยู เอฟ ซี สองร้อยหกสิบสี่ ที่ลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกันนี้เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เค เอฟ ซี ดอท คอม ยังเผยบทสัมภาษณ์บัวขาวหลังชนะแสนชัยว่า ผมบอก บี เค เอฟ ซี ว่าผมจะสู้กับใครก็ได้ภายใต้กฎใหม่นี้ แต่ต้องเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ ผมพร้อมที่จะเปิดศึกกับใครก็ตามที่จะทดสอบผมจริงๆ การต่อสู้สุดท้าทายของผมคือการดวลกับคอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์แบบมือเปล่า แต่ผมสงสัยว่าเขาจะต่อสู้กับผมแบบนั้นหรือไม่ ภาพจากคอนเนอร์แม็กกริกอร์และบัญชาเมฆยิม บัวขาวบัญชาเมฆ บัวขาวบัญชาเมฆ